ดูสภาพแว่นดิดูสภาพแว่นมัน
แว่นส่งผม ผมส่งไปอาบน้ำทันที
อ่ะ
ไม่ก็ จริงๆอ่ะผู้ติดตามผู้ติดตามมามันอยู่ที่ช่วงอายุประมาณ
เฮ้ย
ประมาณเท่าไหร่
เห็นแล้วมึง
ไม่อยากใส่แล้ว
ก็ดูดูสภาพแว่นดิดูสภาพแว่นมัน
แว่นส่งผม ผมส่งไปอาบน้ำทันที
เลยคือตั้งแต่ที่แบบว่าอะไรนะเป็นพิธีกรหน้าเมน
อืม
เลยเริ่มเข้าค่าตั้งแต่นั้นนะแล้วก็
ใครสัมภาษณ์ใครนะ
ยาวเลยอะไรกันนะนะ เออตอนนี้แล้วมันก็ไล่ยาวไปนู่นเลยยาวแบบจนถึงถ้าเกิดขยันหน่อยก็ถึงปิดเมน
ไม่แกจริงๆแกนั่งตรงนี้ก็ได้นะ เราเล่นอูโน่อะ
เออ
ไอแซมมันเล่นสองคนไม่ได้
มันไม่นุก ใช่ป่ะมันเรื่องของวันนี้ครับเรามาสัมภาษณ์นะครับเจ้าของร้านชื่อดังย่านจังหวัดพิจิตร
ร้านชื่อหนุ่มนิก
นะครับเจ้าของร้านชื่อดังย่านจังหวัดพิจิตร
โอเคเล่นเป็นใช่ปะ
เล่นเล่นยังไงแล้วนะลืม
โอ้ย มาดูตามตัวเลขเลย
กติไก่คืออะไรนะ
กติกา
อ๋อสีสี
มึงตลกคาเฟ่เขาไม่เล่นกันแล้วนะกติกากติกา
สีกับเลขเหรอ
สีเลข
ใครเล่นก่อนให้ผู้อาวุโสเล่นก่อน
เอาไปโสให้
เรียงตามอายุ
ให้ให้คนแก่
โดยไลฟ์สไตล์หรือว่าโดยอายุ
โดยอายุ
อายุ
อ่าโดยอายุก็เป็นพี่ ถ้าโดยไลฟ์สไตล์ก็คือ
ไอ้นาย
แปดสิบอะ
มึงเคยเห็นสำรวจเด็กเหรอ
เป็นนี่แหละสับเหลือคนแรก
อามาพี่ใช่ปะ
ที่เด็กที่สุด
อ่ะเอง
ต้องตามใครตาอาวุโสก่อนใช่ไหมอ๋อ
ตาสัน
มันต้องวนซ้าย
เออเออ
อะไรนะ
เธอฟ้าส่วนหนึ่งครับ
เอ๊ะ
ไม่พอนะ ดูทิ้งทิ้งไม่ลงเลย ไม่ถามดีกว่าพี่นิกอะคิดยังไงมาเปิดร้าน
ไม่มีอาชีพไง อ่ะก็ไปตามพี่ทำไมแกบอกไอ้นี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
คิดง่ายมาเปิดร้านอยู่ๆก็จับพลัดจับผลูมาเปิดเพราะว่าเพื่อนที่เขาทำร้านอยู่แล้วอ่ะเขาจะเซ้ง พี่ก็เลยไปเอาต่อแค่นั้นแหละ
ที่ร้านที่ร้านที่ที่ตั้งเดิมมานะ
ใช่แล้วแล้วมันก็เลยยาวถึงทุกวันนี้
แล้วเราได้เรียนไหม
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้เรียนพี่เรียนวิทยาศาสตร์
ทำอาหาร วิทยาศาสตร์ แต่มากลายมาเป็น
ผ่านไม่นี่
แต่กลายมาเป็นไอ้ทำคาเฟ่
เลือกสิใช่
สีเขียว หลังกล้องถามได้นะหลังกล้องอ่ะ อุโน่ คืออุโน่ นี่นี่
สีแดง
เหมือนรู้
อ่ะได้ ตัวด้วยตัวนะหนูไม่มีสีแดง
เอาละ แม่รู้ได้ไงอ่ะเห็นเหรอทำได้ไร
ไม่ได้เกี่ยวกับแว่นเลย
นึกว่าสะท้อน
ได้ปะ
ไม่มี
เฮ้ยได้ตัวอันเดียวดิ
เอ้ามันโกงอันนี้มันจั่วไปแล้วไม่ใช่หรอ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่นับอันนี้ทิ้ง
ไม่รับไม่รับทิ้ง
หมายความว่าไงวะ
ก็มันจั่วไปแล้วมันจั่วสองอันน่ะ
ก็จอดเดียวอ่ะมือมือ
อ๋อมันตัวสองอันใช่ไหม
มือมือ
แล้วเป็นพี่ใช่ปะ
ใช่
เย่
จบ
แต่ไม่รู้โลกอ่ะ
ก็มันเหลือสองใบแต่ต้องพูดอูโน่ทำไม
เหลือใบเดียวต้องพูดอูโน่
ใช่
จบจบ
ชั่วโมงบินเราต่างกัน
นี่แหละคนโกงก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชม
โกงเหรอพี่โกงปะไม่โกงเอามา อ่ะถามดิ
ถามเลยดิ
โถถาม
อันนี้ว่ะความฝันตอนแรกพี่อ่ะ
อืม
พี่คิดว่าพี่จะเป็นอะไรตอนแรก
อันนี้ deep talk ปะ
นะ
deep talk ปะ
มีความ
deep talk ไหม
ไม่ได้ดี
ไม่ได้ deep ใช่ปะพี่เป็นเด็กไม่มีความฝัน
ใช่
เชื่อปะ
เชื่อเพราะนี่ก็เป็น
เป็นเด็กไม่มีความฝันพี่ไม่ชอบคำถามที่ผู้ใหญ่ชอบถามเด็กสมัยก่อนว่าโตไปอยากเป็นอะไร
จะเป็นอะไร
เออแล้วยังไงณวันนั้นที่พูดไปว่าอยากเป็นอันนี้แล้วสุดท้ายไปทางฉันไม่เป็นฉันต้องผิดหวังไหมหรือไม่ผิดหวังมีใครมาเติมความรู้สึกเราไหมว่าแบบไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยไม่ชอบถามพี่เลยไม่มีความฝันตอนเด็ก
คือไม่มีเลย
ใช่ไม่มี เป็นคนไม่มีความฝันตอนเด็ก ตลกไหม
ไม่นะ
พี่คิดว่าน่าจะมีคนคิดแบบพี่เยอะอยู่
ใช่
พี่ไม่ชอบพี่แล้วพี่ก็ไม่เคยถามเด็กเลยอะว่าแบบโตไปเป็นอะไรอะ
เนี่ยทุกวันนี้จะมาเรียนยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเนี่ย
ไปเรียน
เออพี่ชนะ
วนมาทางหนูบ้าง
ได้
ให้เล่นให้เล่น
ก็หนูอยากเล่น
แต่ก็เห็นอยากเล่นนะ
ไม่มี
หลังกล้องหลังกล้องถามได้นะ ทีมงานนะครับทีมงานด้านหลังถามได้นะครับ
อ้าวหนูอยากโตมาเป็นอะไร
ไม่มีจ้า
ความฝันหนูนะ
เออ
สิ่งแรกเลยหนูอยากเป็นครู
จริงเหรอแล้วหนูพูดมาเหรอ
ใช่ ใช่ ไม่เอาเอาแรกเลยนะตอนแรกตอนแรกตอนแรกอ่ะครั้งแรกเลยที่เห็นคืออยากเป็นสัปเหร่อ
จริงเหรอ
ตั้งแต่เด็กเลย
ก็แปลกดี
ใช่ แล้วก็
เห็นแล้วมันดูแบบอุ้ยมันดูขลังจังมันดูน่าทำจังอย่างเงี้ยเหรอความรู้สึกอะแต่ทำไมทำพี่กลัว
ไม่รู้ว่าแต่มันแต่มัน มันเป็นความรู้สึกที่มันเรียกว่าอะไรนะ
ใครนะพี่เหรอ
ความชอบมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ไม่ต้องเล่นพูดไป
มันเป็นแบบ feel แบบความชอบมาตั้งแต่เด็ก
อืม
นึกออกไหม ไม่มันมันมันไม่รุ่นอ่ะ
ศพแรกที่เผาที่เผา
ก็เป็นรุ่นนี่หนูเล่นต่อ
เออก็เล่นดิ
อ้าวเหรอ อันนี้ก็เล่นดิ
ก็ดูอยู่บางทีก็ต้องเล่นนะอ่ะมาเอามา
งั้นนายก็ไม่ต้องเล่น
งั้นแกก็ไม่ต้องเล่น อันนี้พี่พูดของมาแล้วศพ
ดูเลยครับ แล้วเลยล่ะหลังกล้อง
เป็นอะไรอย่าง
ยังเป็นอะไรบ้างความฝัน
เจ้าหญิงอย่างเงี้ยเคยฝันปะเคยฝันเป็นเจ้าหญิง
เคยค่ะอยากเป็นอยากเป็นนักบัลเล่ต์
ฝันอะไรก็อยากฝันกันนะ
อยากเป็นนักบัลเล่ต์อยากเป็นสายลับอยากเป็น
อันนี้อันนี้พี่เราปะ
เพราะดูบาร์บี้ไงแล้วก็อยากเป็นตามที่มันเป็นอะร้อยอาชีพ
อ๋ออืมแล้ววัน รู้สึกตัววันไหนว่า ความเป็นจริงกับความฝันไม่เหมือนกันอะ
ก็รู้สึกตัวนานแล้วก็สัก
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามันมันไม่คือความฝันตอนเด็กใช่ไหมเราตัวฉันอยากเป็นนี้
อ่า
วันแรกที่เราตกใจว่าเฮ้ยชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝันอะความรู้สึกตอนนั้นจำได้ไหม
ก็น่าจะตอนเด็กๆป้าแบบเราจะขึ้นแบบขึ้นมัธยมแล้วอะไรเงี้ย
พี่ไม่พี่พี่พี่โจทย์เราไม่มีใครตอบพี่
แต่ว่า
Few moments later.
โอโน จะโอโนไปเรื่อยๆแล้วหมดกองใช่ไหม
มันแอปหรือมันมีเนี่ย
โอโน
เอ้าเปลี่ยนปะ
เออเปลี่ยนเหตุการณ์โอ้เออเออพี่สี
อะไรอ่ะ
ตรงนี้
เออใช่อะไรวะ
เย้อืมไม่อะไร
ยัง โอ้ย
ไม่มี
ลุ้นเหมือนกันดิ
นาย
ไม่มีเหรอ เหี้ย เป็นมือแล้วเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
สัมภาษณ์ตำรวจอยู่ครับ
เล่นไพ่เล่นไพ่เป็นข่าวอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนนะมีแล้วไม่มี
ไม่
สีเหลือง
เพราะพี่นิกมีสีเหลือง
สีเหลือง สีเหลืองก็ yellow ไง
พี่นิกมีสีเหลืองแล้วถ้าเลขเหมือนกันนี่เราเอาสีต้องสีเหมือนกันเหรอ
ใช่ ต้องเหมือนกันทุกประการเท่ากับเหมือนกันทุกประการถึงจะเรียกว่าเป็นไพ่ใบเดียวกันแล้วก็ลงมาพร้อมกันไง
เหมือนกันทุกประการ
โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ลงน้องมีเนี่ย เป็นพอดี
จะเซ็นเซอร์ปะไอ้เหี้ย เหี้ยมากด้วย
ที่เห็นบอกอุโน่บ่อยๆอ่ะ
นะใครนะไม่ใช่พี่นี่พี่โดนหยุดเล่น
การตัน
ไม่มีก็บอกไปดิไอ้หนูใครจะไปรู้ว่ามีไม่มีอ่ะ
ขอโทษนะครับ
ไม่มี
อุโน
ดีนะที่ยังไม่จับไพ่
ใช่
หนูดิ
เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
สีน้ำเงิน น้อยหนูบวกสี่ดิหนูบวกสี่ดิ
บอกไปดิบอกไปดิ
อันนี้ก็เก็บไปเพราะหนูต้องหยุดเล่นอัตโนมัติอ่ะอ่ะสีน้ำเงิน
เออบอกไปดิบอกไปดิ บอกไปดิ บอกไปดิ
โอ้ย
เฮีย
เฮียมาก กูรอเหรอ
เย็ดเฮีย
บอกไปดิ
อันนี้พี่เราหยุดหนูอ่ะแล้ว
อืม
กลับไป
กลับไป
เอ้า
ไม่อยาก
ไม่มีโอ้
ไม่มีตัว
ไม่มีถั่วดีครับ
เก็บไว้เพื่องานนี้เหรอ
มันแค้นเหรอ
กูแค้นไอ้เหี้ยมึงทำให้กูเป็นแบบนี้
แค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
อ่ะ บวกสอง
ไปเก็บไอ้หนูหยุด
บวกสอง
บวกสองโอ้โหโฟกัสเกมเลยดี
อะไรก็บอกนะ
นี่ฉันฉันฉันอันนี้ของฉัน
ทำร้ายแต่คนอื่นเขา เนี่ยเก็บไปสองใบอ๋อเออว่ะ
ไม่ต้องมี เขาบอกไม่ต้องมี
ไม่แต่ว่ามันคือคนถัดไปโดนหยุดเล่นอัตโนมัติเออเพราะฉะนั้นเธอต้องเก็บ
เออ นายก็เอาไปดิ
เอ้า
เธอต้องบวกสองอยู่แล้ว
นายก็เอาไปดิ
เราสามารถบวกต่อไปได้
ไม่
มันแปลกอะไรกันเนี่ย
ไม่
อย่างนั้นก็ขี้โกงคนนี้ก็ได้เป็นสิบเลยดิมึงก็ไม่ได้เลยหยิบไป
ไม่ เออไม่ไม่เพราะอะไรกันนะ
สุดแล้วมาเล่นยังไงครับเนี่ยสุดแล้วมาเล่นยังไงคอมเมนต์มาด้านล่างด้วย
ไพ่เนี่ยคือไพ่พิเศษใช่ปะคนที่โดนไพ่เนี้ยต้องหยุดเล่นโดยอัตโนมัติแล้วกติกาบวกของไพ่นี้ก็คือบวกไปสองเพราะฉะนั้นต่อให้แกมีอะไรอยู่ในนี้แกก็เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เพราะแกถูกหยุดเล่นอัตโนมัติจากไพ่อยู่แล้ว
ก็บวกก็บวกไปกันบวกสี่ไง อ่ะก็กลายมันก็กลายเป็นบวกสี่บวกแปดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หยิบไปหยิบไปตามหยิบไป
หยิบไป
นะอารมณ์แบบว่าถ้าเกิดสมมติว่า
สองใบ
สังคมประชาธิปไตย
เนี่ยไม่มีกลายเป็นอย่างนี้
เสียงข้างมากชนะ
ไม่มีกติกาสังคมไม่มีจริง
มี อ่านไปอ่านไหม
อะไร อะไร
อ่าไปนั่งศึกษาให้หนู
อ่านไม่ออกอีกว่า
แปะ
เอออ่านไม่ออกอีกอ่านไม่ออกอย่าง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  แล้วก็ตาพี่ใช่ไหม ทำอะไรไม่ได้หรอก
ได้แต่ดิ้น
ไม่ต้องเล่น
เด็ดอะ
ไม่ต้องถามไอ้นี่มึงอะต้องเล่น
ไป
เรียงกัน
ไม่เอาเหมียวเปิดไฟนะเอาเหมียวเปิดไฟนะ
ไม่ได้
ไม่ได้รู้หรือไม่ได้อะ ลงหลอกเรื่องเอง
เสียเงิน
ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่ง
หนูจะหมดแล้วเหรอ มีปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีก็พูดเลยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แอปนะมึง
อ่ะบวกไปสองจะได้หมดกองครับอ่ะลงมาเสียเงิน
ไม่มี
อ่าอ่ามี
ไม่มี
เนี่ยเอาของเพื่อนมาโชว์
อ่ะจั่ว เอาเป็นสีเหลือง
ไม่มี
คุณเนาะ
ว้าย อ่าไปสลับกันอ่า
One eternity later.
ไม่เตะ
เออ
สรุปหนูไม่มี
เออ ไม่เตะ มาดิ
พูดมากอะไร
ต้องมาทางไหนมาทางพี่ไม่พี่อยากมาทางพี่
ไม่ได้การนี่มา
สุดๆ
อ่ะ
เนี่ยนี่แหละ
หกกับฟ้า
แล้วพี่เป็นคนที่ไหน
เป็นคนพิจิตร
วิจิตรเลย
ใช่
แล้วก็ไปเปิดที่มนก่อนสาขาแรก
เพราะว่าเพื่อนที่จะเตะมา
เพื่อนสิครับ
อ่าผ่านเราไม่ผ่านมันโดนหยุดอัตโนมัติอยู่แล้วเข้าใจไหมนายเนี่ยที่
จ้าจ้า
ที่โดนหยุดอัตโนมัติที่ก็เลยไม่มีสิทธิ์ลงเลยเออ
จ้าจ้าจ้าหนึ่งสองสาม
เหมือนอย่างเงี้ยอะเนี่ยหนูโดนหยุดอัตโนมัติใช่ป่ะหนูก็ไม่มีสิทธิ์เล่น
จ้าจ้า
กูจะย้ำแล้วจนเกมกูจะย้ำอยู่อย่างนั้นโอ้ฐานที่เถียง
แล้ว แล้วคิดภาพอนาคตตัวเองไว้ยังไงแบบ
ไม่มี
กี่ปีอนาคตคือหนึ่งวินาทีข้างหน้าหนึ่งเดือนข้างหน้าหรือว่าหนึ่งปีข้างหน้า
เอาหนึ่งปีแล้วหน้าแล้วกัน ภาพอนาคตร้าน
อยากต้องการให้ร้านอยู่ได้โดยที่สิ้นเดือนมาไม่เหนื่อยนะ คำว่าเหนื่อยหมายถึงว่าไม่ต้องคิดว่าเออให้ให้มันโฟได้ภาพภาพที่คิดไปในหัวอยากให้เป็นอย่างนั้น แค่นั้นแค่นั้นพี่ไม่ได้ไม่ได้อยากให้ร้านดังแบบคนมาพิจิตรแล้วจะต้องมาอยู่ที่นี่เท่านั้นเนี่ยไม่ชอบบรรยากาศนั้นพี่ยังอยากเก็บบรรยากาศความ homey ของร้านเนี้ยไว้ แบบว่าเหมือนหนูมาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้สึกว่าเป็นร้านที่มีพนักงานเดินแล้วก็ว่าสวัสดีครับเชิญครับอะไรเงี้ยเออพี่ไม่ชอบบรรยากาศนั้นซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าพี่ตามหาร้านแบบนั้นก็เลยทำร้านแบบนั้นเออถ้าวันนั้นมันขายดีมากๆจนพี่ต้องมีพนักงานแล้วจะต้องทำทุกอย่างเป็น pattern นะพี่คงไม่ชอบอันนั้นเออก็เลยคิดว่าขอแค่เป็นที่รู้จักบ้าง ให้รายได้เข้ามาอย่างโอเคบ้างเท่านั้นก็พอแล้ว ตาใครนะ
ตาพี่นิคค่ะ
แต่อันนี้คือหนูลงมาตอนไหน
แล้วหนูไม่มีหนูบอกไปแล้วไม่มีอันนี้ของพี่
อ๋อโอเคพี่ไม่ได้โฟกัสเนาะ อีนางต้องเล่นต่อไป
ตอนแรกหนูคิดว่าเออพี่วางภาพอนาคตว่าเออร้านจะต้องแบบเปิดไปสาขาสองสาขาสาม
ไม่ เอออันนั้นอาจจะเป็น เมื่อ step แรกผ่านไปแล้วเออเข้าใจปะ
สาขาสองอาจจะไม่เปิดที่เดิมก็ได้
ไม่
รอ
พี่พี่รู้สึกว่า
สู้ไม่ไหวสู้เลย
สายป่านเราไม่ใช่เพชรไม่ใช่ทองอ่ะมันสู้ยากมากๆเราแม่งแค่เชือกกล้วยอ่ะ
อืม
เออยากจริง ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีจริงหรือแอป
ไม่มี
มีเขาไม่มีไม่มี
อ่าหนูหนูใช่ปะ
และอ่ะ
แล้ว
ถ้าตอนนี้มันลงอ่ะแสดงว่ามันแอบ
เออ
เพราะเขียวเหมือนกัน
ใช่
ไม่ย้อนย้อนกลับไป
ก็คือแกดิย้อนกลับไปอ่ะ
น่ะ
ไม่มี
อะไรมีอะไรอ่ะมีผักชี
มันจะเอาหัวสีมาให้พี่ ไอ้เร็ว ไม่มีก็หยิบ อ่ะสีอะไร
เปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่าชอบสีแดง
มี
สีโปรดปราน
ไม่มี
ไม่มีจ้า
อาจจะไปเป็นครูป่ะ
หมายถึงอะไร
แก
เป็นเพราะว่าเราเลือกเพราะว่าเราเลือกเรียนสายนี้แล้วอะ
ใช่ตาพี่นิ
พี่ใช่ป่ะ ไม่มี อืมก็ยังคิดจะเป็นครูอยู่ใช่ป่ะ
ในเมื่อ ใช่ ในเมื่อเราเลือกเราเลือกเดินทางสายนี้แล้วเราก็
ก็จะเป็นครูที่เป็นสัปเหร่อด้วยอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ อาจจะเป็น
ห้ามที่เราลงได้เลยไหม
อาจจะเป็นคนแรกใน
ฮะ
ลงสีเดียวกันห้าม ห้ามเล่น
ห้ามต้องสีเดียวกันต้องสีเดียวกัน
อาจจะเป็นคนแรกในประเทศไทยก็ได้
ไม่มี ไม่ใช่แล้วเยอะแยะ
ที่ เป็นครูไปด้วยเป็นสัปเหร่อไปด้วย
เออเยอะแยะคิดว่าน่าจะมีเยอะ
อืม แต่แล้วเบอร์มีเป็นครูสังคมเนี่ยก็เป็น
จะจั่วแล้วมันมีไม่มีแล้ว
มันไม่มีไง
เออต้องพูดดิใครจะไปรู้ล่ะเอง
ก็ก็มันไม่มีก็คนเดินผ่านไปแล้วไหมก็ไม่มีคนเดินผ่านไปแล้ว
ไม่บางทีพี่ก็คิดอยู่ไง
คิดทำไมเราต้องคิดมีอะไรคิดเรื่องเนี้ย
อ่าพี่เปลี่ยนเป็นสีเขียว
อ่ะนะต้องเล่น
ไม่เล่นไปแล้วไม่อยากเล่น
มาแกมี reverse ไหมเพื่อนจัดการเราเหลือเกิน
มันไม่มีอ่ะ
มี
เก้า
อืม
รีบสิ
แก เอ้ากลับกลับไปทำไม
เล่น
เนี่ยเห็นไหมมันทำลายฉันเนี่ย
สี สี แดง
ไอ้เอาเป็นแกดีกว่าเห็นไหมแต่ท่าเนี้ยมันโดนหยุดอัตโนมัติใช่ป่ะพี่ก็จั่วสี่
ไม่ต้องเล่น อ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ก็เลยต้องข้าม
สีแดงไอ้นะไอ้นายไม่ต้องเล่น
สีแดงอ่ะ
เออไม่เล่นอยู่แล้วอยากเล่นหรอก
ไม่ต้องเล่น
พี่ไม่มี ครับ
มันมีสีแดงแน่นอนไม่มี
เนี่ยเห็นไหมแกอ่ะคนบอกนะให้ฉันนะ ไม่มี
ตาฉัน
หยิบไม่ต้องลงมานะหยิบเฉยๆเออหยิบเฉยๆก็เป็นสีเหลืองของพี่เนาะ
ก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ลงไหม ก็ไม่ได้ลงไหมเออ
โอเค
ไม่ได้ลงเลย
กูจะยำจนกว่าไพ่กูจะสลายไปแล้ว
อูโน่
ยอมเลยหนา
หนูแล้วเหรอลูกไปบวกสี่ สีเขียว
ไปไม่ต้องหยิบนะไม่ต้องหยิบนะจวดนะ
รู้ไม่ใช่เธอเนาะ
เออไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอไปเอาฟุตมาตัดเลยที่เขียนอยู่อะ ตัดออกเลยนะฟุตที่เถียงอะ
สีอะไร
พี่บอกว่าสีเหลือง
พี่บอกแล้ว
พูดสิ
พูด
แล้ว
ไม่ได้ยิน
แล้ว
นะได้ยินเองแล้วไปโทษคนอื่นเออ
โอ้ไม่ดีอ่ะ
ที่นี่เขาจะตัดนะ
ไม่ต้องแรง ไม่ต้องแรง
เอ้าคุณมาก
เออบวกไปสองไอ้หนูไม่ต้องเล่นอันเนี้ยก็หยิบขึ้นมาเลยแล้วก็ถือตามพี่
ก็รู้แล้วเนี่ยยังย้ำอีกย้ำอีกเดี๋ยวเดี๋ยว
เที่ยงอ่ะเฮ้ยวางอีกทีดิหนู
ก็มันปลิว
ไม่มีครับ
เอาเป็นสีมั้ง
พี่อ่ะไม่มีมาได้
เออ
สามเขียว
ตาใครตา
ตาแก
อุโน่
อุโน
กวง
พี่นี่เป็นสี เป็นสีแล้ว
อ่ะบวกสองไป อันนี้
อุโนวิน
โอ้ สับให้แตกด้วย
ไม่ออกไม่ออก
ทำอะไร
ก็ช่วยเก็บนี้ก็ช่วยเก็บ
พี่กำลังสลับสีอยู่แล้วหนูจะหยิบไปทำไม
ก็ช่วยเก็บช่วยเรียนก็ได้มา
ไม่ครับพี่ว่าอุ้ยมันมันมัน เพราะ
วันนี้ครับผู้โชคดีที่ได้รับสาม
เพราะสับสับอย่างนั้นอะสับไปยังไงก็ก็ก็ไม่ในความคิด
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับเพียงแค่คุณแคปหน้าจอคลิปนี้แล้วเอามาแสดงตัวให้กับเจ้าของร้าน
ไม่มีอะไรลด
จะรับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
พี่ก็ส่งบิลไปเก็บที่แกไง
จะรับส่วนลดทันทีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับใครที่ดูแคปหน้าจอนะครับแล้วเอา
นี่อะไรขาวสีขาว
แคปหน้าจอนี้เอามาให้พี่นิกดูหมดเขตสามสิบกรกฎาคมนี้ครับ
ไม่ใช่ ครีมชีส มีบลูเบอร์รี่ครีมชีส
ว้าวเฮ้ยนะ
ที่ประมาณ สมัยนั้นนะ เขียนไป
อุ้ยจริงเหรอหล่นหล่นหล่น
จับ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ ระเบิดไหมเนี่ย
ที่ฝั่งไทยเขามีลูกเขามีลูกอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วที่ใส่นี่คืออะไรครับ
ทราย แล้วดูแล้วกาอะไรเหมือนกันแต่บางแล้วแต่ว่ะแล้วแต่แบบก่อน
แบบสุดหล่อด้วยกันเลยลูก
แล้วไอ้นายอ่ะ
พี่เป็นคนไม่ตอแหลไง นึกออกปะหมายถึงว่าไม่หล่อเล่นสุดหล่ออย่างเงี้ย
ไม่ make sense ป่ะ
เออมันไม่ make sense ปะเปลี่ยนเรียกมารีไปเรียกลูกค้าแทนลูกค้ารักเลยเนี่ย
เออ
ครับก็จบไปแล้วครับผมสำหรับนะฮะคลิปของ PhraIsuan Club นะฮะ อี พี หน้าเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับ
ไม่ได้แล้วไม่พูดอะไรเลยได้ยินเหรอ แต่แล้วว่าแกไม่พบกับการแค่สิ่งที่แกถาม
ไม่กล้าหันไม่กล้าหันบอกว่า
เออ
PhraIsuan Club อะ
ไปสัมภาษณ์อาจารย์อาจารย์
ครับก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับในเรื่องของ PhraIsuan
เขินเหมือนกันเนาะพี่อ่ะพี่อ่ะพูดในคลิปไม่ได้เหมือนกันเว้ย เนี่ยเพื่อนพี่แบบเอาขาตั้งกล้อง เหมือนเพื่อนพี่มันขายไอ้นั้นนะทำในหน้า TikTok อะ
อ่ะ
ได้เดือนละแบบแสนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ไอ้นายเอาบ้าง
เขาก็อยากให้พี่ได้รายได้ใช่ปะเขาก็พยายามสอนอะไรเงี้ยแต่พอ เออพูดไม่ได้
ใช่เบื่อ ที่ต้องมาทำคลิปทุกวันแล้วโพสต์วันละหลายคลิปอะเหนื่อย
พี่พูดไม่ได้หมายถึงพูดไม่ได้พูดแล้วพูดไม่ได้อ่ะ
อืม
ครับก็จบไปแล้วครับผมสำหรับนะครับรายการ
เออใช่ ไม่จบแต่ว่ามันไม่ได้
PhraIsuan คลับนะครับผม อี พี หน้าเราจะไปเจอใครนะครับก็ฝากติดตามไว้ได้เลย
ค่ะ เชยมาก ปีสิบยี่สิบปีที่แล้ว
นะครับ นะฮะก็มีครับพี่เขามีเพจร้านด้วยนะฮะเพจร้านขึ้นให้ตรงไหน
ชื่อร้านเลย
ขึ้นขึ้นให้ตรงไหนขึ้นให้ตรงไหนดีเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับนี่ขึ้นให้ตรงนี้ด้วย นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวขึ้นให้ครับเดี๋ยวขึ้นให้นะครับก็สำหรับใครที่ผ่านพิจิตรก็แวะเข้ามาสั่งออนไลน์นะครับหน้าร้านเขาไม่เปิดนะครับ เปิดป่ะ
ไม่เปิดเดี๋ยวไม่โฮมี่
เออเดี๋ยวไม่โฮมี่นะสั่งออนไลน์ครับสั่งแก๊ปนะครับก็มานั่งรอ
ยืนหน้าร้านแล้วก็สั่งออนไลน์
นั่งรอหน้าร้านใช่นั่งรอหน้าร้านแล้วก็โทรสั่งแก๊ปนะครับแก๊ปก็จะมาส่งให้หน้าร้านนะครับหยิบของนี้ปุ๊บแล้วก็เดินออกไปให้ลูกค้าหน้าร้าน
ไม่มีแก๊ปไม่ตลาด
ไม่มีแก๊ปไม่เป็นไรมีแก๊ปก็ไม่เห็นมีอยู่พิจิตรอะขับไปขับมา
มีแก๊ปมีไลน์แมนมี Shopee Food
มีด้วยเหรอพิจิตรอะ
หมายถึงของพี่ของร้านพี่
เออหมายถึงโฮมี่เหรอ
มีทุกอย่างเลย
อ๋อนึกว่าไม่มีอะไรเลย
สั่งได้
นะโอเคครับไปแล้ว
มันยิ้มให้ใครวะ